怪獣ママは女子大生、いたずら怪獣テレボーズ登場。
คุณแม่เหรอ เออแม่มีอะไรเหรอคะ เอาเนื้อกับต้นหอมเหรอ ฝากซื้อของแค่นี้ไม่ต้องเพจมาก็ได้นี่นา เดี๋ยวหนูจะต้องไปดู display รุ่นใหม่ของคอมพิวเตอร์อีกด้วยอะค่ะ โถ่แม่ อ๋อ อาคิระ อ่ะนี่คิราร่านะ อะไรอะ อะไรนะ ไม่ได้เพจมาเหรอ มีใครเพจมาแกล้งหรือเปล่าเนาะ อืม โทษทีนะ อืม แค่นี้ล่ะ อืม อย่างนั้นเองหรอกเหรอ ถ้านานๆทีเขาโทรมาก็ดีหรอกเนาะ หืม หรือจะเป็นแผ่นเก็บความลับสุดยอดในธุรกิจนะ
เออเด้อโซ่วิ่งยังไงเอออะไรอะฮะ
เดี๋ยวคุณตำรวจครับแย่แล้วครับคุณตำรวจ
นี่มีโจรหรือฆาตกรรมหรือไง
ไม่หรอกครับแผ่นฟลอปปี้ของผมอะ
ฟลอปปี้เหรอ
เร็วครับมาช่วยผมหาหน่อยสิ
เอ๊ะถ้าเป็นเรื่องแค่นี้ก็ลงไปที่ป้อมซิให้เขาลงรับแจ้งความของหายไว้
พูดง่ายๆแบบนี้ได้ยังไงกันเล่าถ้าไม่มีมันจะเกิดเรื่องให้ญ่คุณรู้ไหม
เออ เฮ ยเดี๋ยวนี้อย่าลากอย่าลากเออจะลากไปไหนแล้วเดี๋ยวหัวทิ่มมาท่อหยุดก่อน
เร็วสิช่วยหาหน่อยเร็วก็สิ
เฮ้ย มันจะเกิดอะไรขึ้นน่ะ ฮะ
ถ้าไม่มีไอ้นั่นอะ
หืม
ผมก็ครองโลกไปได้สิ
จะครองโลกเหรอ เฮ้ยมันเป็นเกมอะไรนะ
ช่างเถอะนะไปช่วยหาหน่อยเถอะมาตกระหว่างไปสถานีนั่นแหละ
เดี๋ยว เออสติดีเปล่าวะเนี่ยฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าลากอย่าลาก
ไปนะ
เออ
มีเรื่องอะไรอีกล่ะ
เออคือ
เฮ้ยเจอจนได้
เออดีละพวกเธอช่วยหน่อยได้ไหม จะทำไงดีคนก็ทำของหายมา
นี่ลุงพอทีเถอะนะเราไม่มีอารมณ์หาของให้หรอก
จริงด้วยจริงด้วยนะไปดีกว่า
อืม
อ้าว
ไปเถอะ
มีน้ำใจ
เร็วสิ
อ่ะได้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 
คนแบบเนี้ยนะไม่อยากจะคบเป็นเพื่อนด้วยหรอกไม่เอา
โตมาจะเป็นคนยังไงนะน่ากลัวจัง
ถ้าเหมือนยักษ์ในตะเกียงนะฉันคงจะถูแล้วก็ขอพรได้อย่างใจปรารถนาเลย คงจะมีความสุขมากเลยเนอะ
อาเกชิ ถึงจะไม่ใช่ฟลอปิดิสของเจ้าก็เถอะ เจ้าก็จะย้ายตามใจไม่ได้ เอ๋นั่นใครเจ้าเป็นใครกันเนี่ยฮะ
แล้วคุณล่ะเป็นใครอะหน้าตาอัปลักษณ์สิ้นดีเลย
อะไรไม่รู้จักข้าเลย ข้าคือจอมปีศาจคานยังไงล่ะ
จอมปีศาจคานเหรอ
อ่า
นี่เคยได้ยินชื่อนี้มาจากที่ไหนนะ
ข้าเป็นผู้ที่จะช่วยเหลือเจ้ายังไงเล่า
ช่วยเหลือฉันเหรอ ถ้าอย่างนั้น ก็ช่วยให้ฉันสมหวังหน่อยสิเนอะ
ฮะ
นี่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 โอ้โหเฮ้ย อ่ะเธอทำตกไว้แถวนี้เหรอฮะ
บางที
เอาบางทีอีกเอา
เออตอนนั้นน่ะ
เอานึกให้ดีเอา
จะ
อ้าวโดนเขาแล้ว
โอ๊ย โทษทีฮะโทษที
โทษครับโทษครับ
โอ้ยจะอ้ออ้อ
อ้าว
เฮ้ย นี่นี่นะ
เฮ้ยเฮ้ยอ้าวอะไรเล่า
ทำอะไรเอ
เอ
อทุเรศจังเลยอ่ะเออแทนที่จะเก็บให้เออ
อ น่าเกลียดชะมัดเลยทำได้ไงแบบนี้
ฉันก็เกลียดแกจะผูกเด็กบ้า เกลียดจริงๆ ทำเป็นบ้าเลย
นิ่งไปเลยมีอะไร
อ๋อ
อ่ะเป็นไรฮะเป็นไร
เออ อยู่นั่นเอง
อ่ะโอ้ยมันจะชักเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอด้วย ทางจะเพี้ยนว่ะ
อ๋อ
อ่ะ
ไม่มีนี่
อะไรฮะ
ไม่มีแล้วอ่ะ
อ๋อหล่นแถวนี้พวกเด็กๆเก็บไปแล้วละบ้าง
ทางเขาจะไปลากคอเจ้าเด็กบ้าพวกนั้นมาให้ได้แล้ว
เอาเดี๋ยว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 เฮ้ยทำไมมันตื่นเต้นแบบนี้วะเนี่ย
อะไรดีล่ะ เอาแบบว่าได้เจอเนื้อคู่หล่อระเบิดเถิดเทิงหรือว่าใช้อำนาจของเธอให้ได้เที่ยวรอบโลกดีฮะ
ยิ่งไปกว่านั้น ยังสามารถทำให้ความแค้นเคืองของเจ้าหายไปได้ด้วยนะแม่สาวน้อย
หืม ความแค้นเหรอ
เอาแบบให้แก้แค้นคนที่เกลียดที่สุดในโลกนี้ยังได้เลย
แล้วถ้าเกิด ได้แก้แค้นผู้โทรศัพท์โรคจิตล่ะอยากลองโทรศัพท์แกล้งคนบ้าง
อ๋ออยากโทรศัพท์แกล้งคนเหรอดีล่ะถ้าอย่างนั้นก็จะเสกสัตว์ประหลาดแล้วนะ
สัตว์ประหลาดเหรอ
สัตว์ประหลาดตัวนี้จะช่วยให้เจ้าสมหวังยังไงล่ะ
ฟังดูแปลกๆพี่กลเนอะคุณลุง
ฮะ เรียกลุงโอ้เดี๋ยวโกรธกันตายเลยแต่ช่างมันเถอะ จะลองสร้างมันดูเดี๋ยวก็รู้เองอะสร้างสัตว์ประหลาดเลยเอา
สัตว์ประหลาดยังไงก็ได้อย่างนั้นเหรอ
เรียกซะแก่เลย
อืม ฉันเนี่ยนะเป็น ซี จี อาร์ ที่ฉลาดที่สุดเลยล่ะ
ของตัวเองอีก
เห็นไหมะได้แล้วล่ะ
อืม ถึงจะไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่แต่มันก็ดูคล้ายสัตว์ประหลาดนะ
นี่ก็คือเทเลบอสสุดป่วนยังไงล่ะ
อ่ะป่วนก็ป่วนสิก็จะลองส่งเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้ไปในโลกแห่งคอมพิวเตอร์ดูก็แล้วกัน ไป
ได้เลยจะไปป่วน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 
โอ้พูดมาก
ได้เลยได้เลย
นี่ทำอะไรลงไปอ่ะ
มันจะทำให้เจ้าสมปรารถนายังไงเล่าลองดูเอาเองสิ
นะพี่นะหนังเรื่องนี้สนุกมากเลยไปด้วยกันนะพี่นะจริงๆแล้วเขาว่าเขาว่าพี่เป็นคนดีไม่หยอกอะ
พี่ไปทำอะไรไว้อีกอะ
อะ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 ไรก็ดีไปหมดเลยอะพี่เนี่ยเป็นพี่ชายที่ดีที่สุดเลยล่ะ <laughs>
อ๋ออย่างนั้นเหรอพี่ก็ว่างั้นละ
ฮัลโหลคณะโทษทีนะ
ต้องให้มาป่วนให้มาป่วนต้องมาป่วนโทรศัพท์โทรศัพท์นี่ นี่ ป่วนโทรศัพท์ป่วนโทรศัพท์
คณะ คณะ เอออะไรนะคณะเดี๋ยวก่อนที่ฮัลโหลคณะ เฮ้ย
เป็นอะไรไปอีกล่ะไดจิ
คณะก็โทรมาบอกว่าเขาเกลียดผมอะดิพี่แล้วก็บอกว่าจะไม่โทรมาหาอีกแล้วด้วย
คนอย่างคานะเน่ะไม่มีทางพูดอย่างนั้นได้แล้วนะ
คนอกหักบ่อยๆจนชินแล้วอย่างพี่จะไปรู้อะไรเล่า
อะไรนะจะบ้านี่ย้อนเหรอ เกิดอะไรขึ้นกับคานะเดี๋ยวจะโทรไปถามอีเป
ฮัลโหล อ๋อนาโอโตะมีอะไรเหรอ
เออคืออย่างนี้นะเจ้าไดจิมันบอกว่า
อะไร นาโอโตะนาโอโตะ
อีเป้ อีเป้ทำไมเงียบไปเลยอ่ะ
นี่ไม่ต้องโทรมาอีกแล้วนะ ก็น่ะเหม็นหน้าแกตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้วรู้หรือเปล่า
เฮ้ยนี่นายพูดอะไรอีเป้ เราพูดใหม่อีกทีสิ
ไอ้อีกครั้งก็พูดเหมือนเดิมแล้วพวกไอ้หน้าโง่
ยูกะนะเขาไม่ชอบคนอย่างแกแล้วจะบอกให้ไอ้โง่
อะไรอะไรกันเนี่ย
พวกเราตกลงกันแล้วว่าจะไม่คบกับคนบ้าๆอย่างแกอีกต่อไปแล้ว
ฮะ นายจะบ้าแล้วเหรอทั้งที่ฉันคบกับแกเป็นเพื่อนมาตั้งนานแล้วนะ
หยุดพูดกันโง่ได้แล้วพวก ยูกะนะก็ชอบฉันแกรู้ไหม และในอนาคตน่ะเราสองคนก็จะแต่งงานกัน
ปวดเข้าไปปวดเข้าไปให้มันพอแล้วทะเลาะกันโอ้ สนุกจังเลยโอ้โห ปวดเข้าไปปวดเข้าไป โอ้มันจริง
แล้วจากนี้ไปจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ลองโทรศัพท์ไปหาเพื่อนๆของเจ้าดูสิ
อืม ฮัลโหลฉันเองนะ เอ๊ะ ว่ายังไงนะ ที่ว่าใครบ้านะเธอว่าใคร
เป็นยังไง
บ้าจังเลยอ่ะ
ทะเลาะกันใช่ไหม
ถูกว่านางบ้าแบบไม่ทันตั้งตัวเลยอ่ะ
<laughs> นี่แหละฝีมือปีศาจโทรศัพท์เนี่ย
เอ๊ะ
มันจะทำให้คำพูดทั้งหมดที่เจ้าพูดเมื่อคุยโทรศัพท์เปลี่ยนเป็นคำพูดที่ร้ายๆยังไงล่ะ
ถ้าอย่างนั้นตอนนี้มันก็
ใช่แล้ว
สุดยอดไปเลย
จะทำให้เทเลบอสทำเรื่องร้ายแรง ถ้าทำอย่างนั้นแล้ว
ทำอย่างนั้นไม่ได้หรอก
อะไร ทำไม
เทเลบอสเป็นสัตว์ประหลาดที่ใจดีต่างหาก
ฮะสัตว์ประหลาดใจดีมีด้วยเหรอ
ใช่แล้ว ทั้งใจดีแล้วก็มีพลังอำนาจมาก ชอบแกล้งชาวบ้านก็จริงแต่จะไม่ทำร้ายใครหรอก น่ารักจัง
น่ารักไม่ได้ไม่มีอาวุธเลยหรือไงอาวุธนะสัตว์ประหลาดของเจ้าอ่ะ
ของแบบนั้นจะมีได้ยังไงกันเล่า
โธ่ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นไม่ได้
เนอะเทเลบอส
เป็นไรไปล่ะครับ
ยังไงก็ต้องไปเจอเจ้าอีเป้ก่อนจะปล่อยให้เป็นอย่างนี้ไม่ได้ละ
พี่ครับ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะเข้าใจผิดแล้วล่ะ
ก่อนเซ่
บ้าเหรอ
จะโมโหเธอมากเธอบอกว่าอยากจะมีแฟนใหม่ไม่ใช่เหรอฮะเธอพูดอย่างนี้ได้ยังไง
เอา
นี่นะนี่นะเกลียดนะ
เลยเหรอ
ทำไมทะเลาะกันรุนแรงอย่างนี้ล่ะ
ไงล่ะเดี๋ยวก่อน
ไม่ได้เหรอฮะ
พูดแบบนี้หมายความว่าไงล่ะ
รู้เรื่องซิ
อีเป้เมื่อกี้มันเรื่องอะไรอะฮะ
ใจเย็นไว้ก่อนนะ สัตว์ประหลาดของปีศาจคานน่ะมันผ่านเข้าไปในระบบคอมพิวเตอร์ของหน่วยควบคุมโทรศัพท์
หน่วยควบคุมโทรศัพท์เหรอ
ถ้าไม่รับสัญญาณจากกริดแมนแล้วก็เราจะต้องทะเลาะกันแน่นอนเลย
อย่างนั้นเหรอ
เร็วเข้าเราโตะ
ดีละ รวมพลัง ไป
ราดน้ำผ่านเข้ากริดแมน เป็นอะไรไป
เร็วเข้าอีเป้
แต่แต่ว่า
อีเป้เกิดอะไรขึ้นเหรอ
ยูกะมาทันพอดี
เห็นว่าเขาตีกันวุ่นวายไปทั้งเมืองเลยก็เลยคิดว่าคงจะเกิดเรื่องใช่ไหม
สมแล้วที่เป็นยูกะนะระบบของเรานะมันมีปัญหา เห็นไหม
ที่ไม่มีปัญหานะไม่ใช่ระบบหรอกอีเป้
ฮะ
ก็เธอสะกดคำว่ากริดแมนผิดนะสิ ไม่ต้องใส่โอหรอกรู้มั้ย
เอออ๋อ
เออนี่จริงๆเลย
โอ้โห เติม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 เข้าไป
กริดแมน
มาแล้วเหรอเจ้ากริดแมน มันเป็นสัตว์ประหลาดที่ใจดีมีพลัง
พอปีศาจคานหลุดออกมาจากคอมพิวเตอร์ของคิราร่าได้ ก็พุ่งเข้าสู่คอมพิวเตอร์ในห้องของทาเคชิเพื่อต่อสู้กับกริดแมน
เอ้ยอย่าละสิ ทะเลาะกันอย่าละโอ้
ค่ะเลยนะ
สุดเลย
นี่นี่นี่คุณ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 ทะเลาะกันก่อนครับทะเลาะกันก่อน
อย่ามายุ่งนะตำรวจตำรวจ
นะ โอ้ยเดี๋ยวก่อน
อย่ามายุ่งกับฉัน
แกเองใช่ไหม ที่เล่นบอลในสวนสาธารณะน่ะ
ผมเปล่าทำไม่ได้ทำอ่ะ
อย่ามาโกหกนะ
ผมไม่รู้นี่นะ
นี่แน่ไปเลย
อย่ามาทำอะไรเด็กนะอย่าทำอะไรเด็กนะ
จะบ้าเอ้ย
ไปนะแกด่าอัจฉริยะอย่างฉันเหรอเด็กบ้า
เอ้ยนี่นี่รอด้วยรอด้วย
ไม่ไหวแล้วอุ้ย
แกเล่นบอลในสนามไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวก่อน
บอกไม่รู้ได้ยังไงกัน
ไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องปล่อยผมได้
พอแล้วพอได้แล้วอย่าทำอะไรเด็ก
เด็กปากแข็ง
พอนะ
อ้า เฮ้ย
ไอ้หมอนี่แปลกเว้ย มันเพี้ยนแง่ๆเลย
เยอะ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 โอ้ยดุจังเลยดุจังเลยหลบเลย ตกต่อยไม่ตก อะไรก็ไม่ตกทำยังไงก็ไม่เจอเลย เอ้ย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 
อะไรกันจะตัวเนี่ยยังกระตุกกระตุกเนี่ย
นั่นสินะ ทำไมทำหน้าบ้องแบ๊วพี่ลึกอะดูน่ารักจะตายอะนะ
โอ้ยยังไงก็ต้องจัดการมันนะไม่งั้นเกิดเรื่องใหญ่
นั่นน่ะสินะ กริดแมน
ทราบครับ
ยังไงก็ไม่เจอ
นี่นะ
หยุดนะกริดแมน สัตว์ประหลาดตัวเนี้ยแค่ออกมาเล่นเท่านั้นเองอะ แค่หยอกล้อกันเล่นนะไม่มีอะไรหรอก
ใครอ่ะ
ก็จะชั่วหน่อย
ทาเคชิรีบย้ายโปรแกรมมาที่ฟอปปี้นี้เร็วๆเข้าอย่าช้า
ครับ
เร็วโอ้ยเสียฟอร์มสัตว์ประหลาดหมดสัตว์ประหลาดบ้าอะไรน่ารักอย่างนั้นเร็วเข้า รีบเรียกมันกลับมา
เออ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 ทำเขาไม่โดนหรอกตัวเองไม่มีตังค์
ฮะ
มันเป็นสัตว์ประหลาดใจดีแต่มีพลัง
ท่าน ท่านว่าไงนะ
ใช้พลังของเจ้าสิ
เอ้ยจักรจีอย่าเล่นแบบนี้เดียวดึงหัวกันทำไมแล้ว
ดูดิมันหน่อมแนมมา ใช้พลังของเจ้าเปลี่ยนนิสัยของมันให้ชั่วร้ายเร็วๆแล้วก็ขอให้มีอาวุธด้วยนะ ทำได้ไหม
งานนี้หมูมากเลย
เออ
เยอะ
เฮลบอส เป็นอะไรไปอ่ะ นี่เป็นเด็กดีหน่อยสิ
เจ้าตัวนี้มีพลัง และที่สำคัญ มันก็เปลี่ยนเป็นสัตว์ร้ายไปแล้วด้วยนะ จอมปีศาจ
เท่านี้ก็ใช้ได้
เฮ้ยเฮ้ย ทำลายเฮ้ยทำลาย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เจ้าตัวประหลาดเนี่ยมันเป็นอะไรไปอ่ะ
ริดแมนไม่ต้องออมมือให้แล้วนะ
เฮ้ย ไม่ออมแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 นึกว่าน่ารัก นี่นะเฮ้ยเฮ้ยอ๋ออ๋อ
เป็นไงเป็นไง โอ้โหเจอกลิ่นปากเข้าไปเป็นไง อ่า ย่า
โอ้โห
พิษทั้งนั้นพิษทั้งนั้นอ่า ย่า พิษพิษ
โอ้ยแรงจริงเฮ้ย
พัง พังอย่างเดียวพัง เขาสั่งให้มาพังสั่งให้มาพัง อ่าฮัลโหลร้านอินทีเรียสเปซครับอะไรนะครับ วะ นี่คุณว่าร้านของเราน่ะเหรอครับห่วยนะครับนี่คุณเลิกพูดบ้าๆสักทีได้ไหมบ้าคุณน่ะบ้าบ้าไอ้โรคจิต
เออคุณคะทำไมพูดกับลูกค้าอย่างนั้นล่ะคะ
ไม่ใช่เมื่อกี้นะคุณแม่นะ
ฮะคุณแม่เหรออย่าล้อเล่นนะมานี่ ค่ะ Interior Space ค่ะ ค่ะใช่แล้วค่ะ เออใครกันคะ นี่คุณลูกของฉันนะนะถึงจะหัวไม่ดีนะก็เถอะนะแต่เราก็ไม่เคยเสี่ยมสอนให้แกทำเรื่องอย่างนั้นหรอกนะนี่บ้าจริงเลย
จะเอาโอ้ยที่รักเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่รัก เหลือทนจริงๆเลยวันนี้ไม่มีโทรศัพท์เข้ามาเท่าไหร่ อ๋อครับครับครับยินดีด้วยนะครับ
นายพูดกับลูกค้าที่โทรมาหาอย่างนี้ได้ยังไงพูดอย่างนี้ได้ยังไงฮะ
คุณเอ๊ะ
สามหาวนะฮะ
เอ้ยคุณพูดอะไรอ่ะคุณ
เลวมาก
ผมไม่เข้าใจพูดเรื่องอะไรพอได้แล้วพอได้แล้วโอ้ยพอได้แล้วนะอย่าทะเลาะกันนะ
อย่ายุ่ง
ได้ไง
แล้ว
โอ้ย
เจ็บใจนะ
อ่า ทำร้ายตำรวจแบบนี้จับเข้าคุกแน่นอนไปเลยคุณสองคน ลายข้าอุ้ยใครดึงหางเฮ้ย ยุ่งจริงๆเลยจะทำลายเนี่ยแก๊ส
หยุดเดี๋ยวนี้นะเทเลบอส พอได้แล้ว พอแล้วนะ แค่ล้อเล่นเท่านั้นเอง เลิกได้แล้วนะเทเลบอส อย่าทำอย่างนี้เลย
จะทำไงดีอะ
ลองเปลี่ยนเป็นมังกรทรงพลังดูนะคิงกริดแมนต้องใช้กราสพิ
โอเค
คนทะเลาะกันยังไม่เท่าไหร่นะ แต่ถ้าประเทศทำสงครามก็เลยเดือดร้อนแน่
นั่นน่ะสินะ
แปลงร่างเป็นมังกรทรงพลัง
แปลงร่างเป็นมังกรทรงพลัง
กริดแมนประกอบร่างเลยนะ
ประกอบร่างเป็นคิงกริดแมน
สั่งให้โอกาสโอ้ โคตรวันวันโคตรวันคลาสสิกวันอ่าอ่าอ่าอ๋อไม่สะเทือนเลยเหรอฮะไม่รู้สึกเลยเหรอฮะโอ้ โคตร
ลาก่อนนะเทเลบอสกริดแมน จุดอ่อนเทเลบอสน่ะอยู่ที่มุมกลางหลังนั่นน่ะนะ
โอ้
นั่นใครกันน่ะ
ก็คุณแม่ของเทเลบอสที่เคยใจดียังไงล่ะไม่ผิดหรอก
คุณแม่เหรอ
อืม ก็คนที่คอยตักเตือนสั่งสอนลูกยังไง
อืมงั้นเหรอ
น่าสงสารก็จริงอยู่นะ แต่กริดแมนยิงที่จุดกลางหลังเลย
คนจนหมดลมแล้วยังไม่รู้สึกเลยเหรอ หมดลม ย่อจ้ะเฮ้ยเฮ้ยอ่าอ่า เออกลัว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 เออ
ยิงเลยกริดแมน
ย่า โอ้ โอ้ถูกยิงล่วงเลย
ลำแสง พิฆาต เฮ้ย
เออเอ๊ะ เขาเป็นอะไรของเขาล่ะทำไมมาทิ้งแผ่นฟลอปปี้ไปซะล่ะ
นั่นน่ะสิ
แต่ว่านะโทรศัพท์นี่มันก็น่ากลัวนะตอนเจ้าโนโอโตะพูดอย่างนั้นนะฉันน่ะตกใจเลย คิดว่าพวกเราต้องจบกันแค่นั้นซะแล้วสิ
นี่นาโอโตะเธอพูดอะไรเหรอ
พูดว่าอยากแต่งงานกับยูกะ
เฮ้ยจะบ้าเหรอคนอย่างฉันน่ะเหรอจะกล้าพูดอย่างนั้นน่ะบ้าหรือเปล่า
อ่ะ
แต่ว่านะทำไมบอกว่าคงจะจบกันแค่นี้ล่ะฮะ
เออเออก็เปล่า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 ก็เจ้าโนโตะนะนะมันน่าจะได้แฟนที่ดีกว่านี้นะสิ
อะไรกันนะเธอนี่
จะไปไปดีกว่า
นี่นี่ อีเป้เดี๋ยวก่อน
คนที่ต่างรู้เรื่องเกิดการทำลายล้างโลกโดยผ่านสายโทรศัพท์นั้นสามารถเป็นมิตรที่ดีต่อกันได้มากขึ้นกว่าก่อน แต่ว่า คนที่ทำให้พวกเขาเชื่อมั่นในความสัมพันธ์ที่เชื่อถือกันได้นั้นคือ นาโอโตะ
ナオト、一平、ユカであった。
くすぐったいほど夢が胸の中で踊ってる。手を伸ばそうよ今明日へ。 Enjoy はしゃぎながら Alright 見知らぬ国目指し走り出す。ずっと君といたい、もっと君を知れば今よりも強くなれる。 Come on in dream. Wow, wow, wow.
聞いてないよ。ハイテク掃除機がゴミを捨てる人間を次から次に吸い込み始めた。早くなんとかしないと真空パックでみんなぺちゃんこにされてしまう。飛べサンダージェット。サンダーグリッドマンのカムバックだ。次回、電光超人グリッドマン、人間掃除機の襲撃。君もアクセスフラッシュ。